สวัสดีครับ กระผมนายณัฐพล ปัถวัลย์ ตำแหน่งครู กลุ่มสาระการเรียนรู้สุขศึกษาและพละศึกษา โรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาพัฒนาการปทุมธานี วันนี้ขอนำเสนอผลงานด้านการมีมนุษยสัมพันธ์ที่ดีต่อเพื่อนร่วมงาน การมีมนุษยสัมพันธ์ที่ดีต่อเพื่อนร่วมงานนั้นหลายคนอาจคิดว่าแค่ทำงานของตนเองให้ดีที่สุดก็พอแล้ว แต่ในความเป็นจริงนั้น การทำงานในองค์กรไม่ได้เกี่ยวกับแค่ตัวเราเพียงคนเดียว เราทุกคนเป็นส่วนหนึ่งของทีม และการมีมนุษยสัมพันธ์ที่ดีกับเพื่อนร่วมงานนั้น มีประโยชน์มากมาย เช่น 1. การให้งานราบรื่น 2. ช่วยสร้างบรรยากาศที่ดีในการทำงาน 3. เพิ่มประสิทธิภาพในการทำงาน 4. ลดความขัดแย้งในองค์กร การมีมนุษยสัมพันธ์ที่ดีต่อเพื่อนร่วมงานนั้น ตัวกับผมเองได้มีหลักแนวคิดอยู่ 4 ด้าน ประกอบไปด้วย 1. การให้ความเคารพ การที่เราให้ความเคารพในความคิดเห็นที่แตกต่าง ความเคารพในบทบาทหน้าที่ของกันและกัน ความเคารพในความเป็นมนุษย์ของเพื่อนร่วมงาน ให้เกียรติการตัดสินใจของผู้อื่น 2. การสื่อสาร การพูดจาด้วยถ้อยคำที่สุภาพชัดเจน มีสัมมาคารวะต่อผู้อื่น ย่อมได้รับความติชม พร้อมปรับปรุงตนเอง 3. พร้อมช่วยเหลือและทำงานร่วมกัน ในเมื่อเราทำงานอยู่ในองค์กรเดียวกันนั้น การช่วยเหลือซึ่งกันและกัน เมื่อมีโอกาส แสดงน้ำใจเล็กๆน้อยๆนั้น จะช่วยเสริมสร้างความผูกพันและสร้างมิตรภาพที่ดีต่อกัน 4. การสร้างบรรยากาศ การสร้างบรรยากาศที่ดีต่อกัน ยิ้มแย้มแจ่มใสและมองโลกในแง่ดี ผมมองว่าจะช่วยให้เพื่อนร่วมงานรู้สึกสบายใจมากขึ้น สุดท้ายนี้ การมีมนุษยสัมพันธ์ที่ดีต่อเพื่อนร่วมงาน จะไม่เพียงแค่มีความสุขกับเพื่อนร่วมงานมากขึ้น ยังช่วยให้การขับเคลื่อนองค์กรก้าวหน้าและมีประสิทธิภาพอีกด้วย การที่เรามีคนรักย่อมดีกว่ามีคนเกลียด การมีมิตรภาพที่ดีอยู่ที่ไหนก็ไม่ลำบาก ขอขอบคุณครับ